หน่อยนะคะ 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 หน่อยนะคะสนับสนุนหน่อยนะคะ
คำสมิดา สวัสดีค่ะ แต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปรัชดา กูชอบดาราไมดาวิกาอัมพัชลาภา มินพิชยา บุ๋มปนัดดา มาอนภา เนยโชติกา อภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา คิดหอหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่ตลกด้วยนะไอสัตว์
ไอ้ยาอย่างสีเหลือง
Yellow
ฮังแน่ไว้ซะเลยเป่าวงจริงเจ้ากินไข่เต่าส่วแม่จังเจ้าชอกเล่งปอกเด้งผงทางธุรกิจสีเทาตองเด็กติดยาตรงมาเป็นเอเย่งเจ๊กแม่เล้าโอนเหนื่อยแทกตายหัวใจจะวายคอออกซิเจนอาม่าหรือเรามานองพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโทเฟง
โดนช้อนแกล้งว่าโดนช้อนแกล้งโทรบอกแกล้งให้มีมาแม่ไต่สะบงแต่พลแสลง หัวเลยยม ตอนวสกันสะเพาตอนวสกันสะเพายายากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรายายากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรายายา กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
ขอเคล็ดก่อน คอเคล็ด ขอเค้กพ่อมันสิ ขอเคล็ด
กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว